สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนหลังกัน ก็ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคนโสดในช่วงนี้นะคะ คนโสดเก็บตัวมากเป็นพิเศษเลย เรามองว่าคุณ enjoy กับการใช้เวลาอยู่กับตัวเองเนาะ ในช่วงนี้เนี่ยบางคนอาจจะติดซีรีส์ ติดนิยาย หรือว่าติดการ์ตูนนะคะ แล้วมันต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองอะ คุณ enjoy มากๆกับการที่คุณเนี่ยได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการที่จะทำ คุณโฟกัสอยู่กับตัวเองในตอนนี้ คุณไม่ได้มีเวลาให้กับคนอื่น คุณไม่ได้มีเวลาไป รู้จักคนใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณโฟกัสอยู่ที่ตัวเองจริงๆ ซึ่งเรามองว่าก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าคุณเนี่ย comfortable มากๆเลยนะคะ กับการใช้ชีวิตแบบเป็นโสด คุณมองว่าชีวิตแบบเป็นโสดเนี่ยมัน มันถูกใจคุณอะนะคะ คุณมีอิสระ คุณสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ แล้วคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปร้องขอความรักจากใคร ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาความสุขของเราอะไปใส่ในมือใครในตอนนี้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ มันทำให้คุณสามารถที่จะค้นพบความสุขที่แท้จริง ความสุขที่คุณสามารถสร้างให้ตัวเองได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยข่าวดีก็คือตัวของคุณกำลังจะมีโอกาสทางความรักครั้งใหม่เข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่คุณเนี่ยนะคะ จะได้เข้าไปทำความรู้จักคนใหม่ๆ ผ่านจากเพื่อนหรือว่าคนรู้จักที่แนะนำทำให้คุณได้เข้าไปเจอกับคนคนนี้นะคะ มันจะเป็นการเจอกันแบบสามเหรียญ การเจอกันแบบสามเหรียญเนี่ยมันเป็นการเจอกันเพราะว่าคุณมี connection ร่วมกัน หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องมีการทำงานทำโปรเจกต์หรือว่ามีเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณได้เข้ามาเจอกันนะคะ คนที่คุณเนี่ยกำลังจะได้เจอ เขาคนนี้ดูจะเป็นคนใหม่นะ ไม่ใช่คนที่คุณรู้จักอยู่แล้วในชีวิตนะคะ เป็นคนที่แบบใหม่กิ๊กมากๆเลย เข้ามาเจอกันกับคุณแล้ว คุณรู้สึกสนใจคนคนนี้ตั้งแต่แรกเจอ อาจจะด้วย personality ของเขา อาจจะด้วยการแต่งตัวหรือว่าลักษณะท่าทางของคนคนนี้มันดึงดูดสายตาคุณตั้งแต่แรกเจอเลยนะ คนที่เราพูดถึงนะคะ เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุลมได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็กุม ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภ กัน แล้วก็มังกร คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงสูงมากๆเลยนะ ทั้งทางฐานะนะคะ แล้วก็เรื่องของหน้าที่การงาน สภาพอารมณ์ของเขาก็แบบมีความมั่นคงมากๆ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นแบบระดับ management ได้นะคะ เป็นผู้จัดการนะคะ เป็นหัวหน้าคนหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการแบบนี้อ่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคนคนนี้เขามาลงเอยด้วยการเป็น King of Pentacles นะคะ ส่วนใหญ่คนที่เป็น King of Pentacles เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ทำมาหากินเก่งมากๆ เป็นคนที่ในหัวสมองของเขาอ่ะจะคิดในเรื่องของเงินทองตลอดเวลา คิดที่จะต่อยอดว่าจะทำยังไงที่จะทำให้เขาเนี่ยมีความมั่งคั่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือว่าคิดลู่ทางตลอดเวลาเลยอ่ะในการทำมาหากิน มันก็เลยไม่แปลกอะนะคะที่คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของฐานะ ในเรื่องของหน้าที่การงานมากๆ แล้วก็คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มองการไกลนะ เป็นคนที่จะไม่เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจในชีวิตของเขาเลย เพราะเขามองว่าบางทีอย่างเงี้ยเขาอะสามารถที่จะยอมอดทนทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบได้ ถ้าผลลัพธ์มันดี ผลลัพธ์มันน่าลงทุนอะเขาจะแบบโอเคเลย เขาจะยอมที่จะแบบ suffer นะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นมาในแบบแนวนี้ คุณจะสามารถสังเกตได้อะว่าเขาสามารถที่จะทำงานกับคนที่เขาเกลียดหรือว่าคนที่เขาไม่ชอบได้โดยที่ไม่มีปัญหา แล้วไอ้ตัวคนที่เขาไม่ชอบอะแทบจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะว่าคนคนนี้ไม่ชอบเขา คือเขาจะเก็บอารมณ์เก่งมากๆ เป็นคนที่แบบ ไม่มีใครสามารถที่จะมองเขาออกอะแต่ว่าข้างในใจของเขาอะเขามีการวางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าเขาอะจะ treat ใครยังไงนะคะที่จะทำให้เขาไม่เสียผลประโยชน์และจะทำให้เขาอะสามารถที่จะไปในผลลัพธ์ที่เขาต้องการได้อะนะคะเป็นคนที่แบบค่อนข้างค่อนข้างคิดค่อนข้างที่จะวางแผนเอาไว้ล่วงหน้านะคะว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรแล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนมากๆเลยเหมือนกันนะ คนคนนี้เนี่ยเป็นที่พึ่งให้กับคนหลายๆคนได้นะคะด้วยนิสัยของเขาอะเขาเป็นคนที่มีความรู้ค่อนข้างเยอะนะคะเป็นคนที่เป็นที่รู้จักในสายงานของตัวของเขานะคะมันเลยทำให้คนคนนี้เป็นคนที่มี connection เยอะเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับมีแต่คนเคารพแล้วก็รักเขานะคะเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะแล้วเรารู้สึกว่าตั้งแต่ที่คุณได้เจอกับคนคนนี้มันเหมือนกับทำให้คุณน่ะรู้สึกว่ามัน happy มากๆเลยอะชีวิตของคุณ มัน จากปกติที่คุณอยู่คนเดียวคุณก็ happy อยู่แล้วนะคะแต่ว่าพอได้มาเจอกับคนคนนี้เขาสามารถที่จะทำให้คุณ happy กว่าเดิมได้ทั้งๆที่ความจริงแล้วเขาอาจจะแบบนิ่งมากๆเขาไม่ได้ take action ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เขาก็สามารถทำให้คุณ happy ได้อะมันเป็นเหมือนข้างในใจของคุณน่ะคุณรู้สึกว่าคุณได้เจอกับคนที่ทำให้คุณ แฮปปี้นะคะ คุณได้เจอกับคนที่สามารถทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นคงทางจิตใจได้ เพราะด้วยความที่เขามีความนิ่งมากๆอ่ะ มันมีความชัดเจนอยู่ในระดับหนึ่งว่าคนคนนี้เป็นคนที่สามารถไว้ใจได้ และถ้าสมมติว่าคุณอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งกลัวหรือว่ามานั่งพะวงใจเลยว่าเขาอ่ะจะคุยเล็กคุยน้อย หรือว่าจะมีอะไรปิดบังคุณหรือเปล่า เพราะตั้งแต่ที่ยังไม่ได้คุยกัน หรือว่าตั้งแต่ยังไม่ได้คบกันอ่ะ คุณก็สามารถเห็นได้แล้ว คุณสามารถที่จะอ่านคนคนนี้ออกว่าเขาเป็นคนที่มีความชัดเจนในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเขาคุยกับใคร เขาก็ดูท่าทางแล้วเขาน่าจะพูดแบบตรงๆอ่ะ แล้วเขาดูไม่ใช่คนที่ ทริกกี้ ไม่ใช่คนที่แบบหลอกลวง มันเลยทำให้พอคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณสนใจในตัวเขาอะ แล้ว ความเป็นเขามันทำให้คุณรู้สึก สบายใจมากๆ มันจะเป็น มันจะเป็นอารมณ์ที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่น่าจะไปต่อด้วยกันได้ เพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในตัวเขา มันทำให้คุณรู้สึกสบายใจนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากๆคนหนึ่งในชีวิตของคุณ เรามองว่าตัวของเขาอะไม่ใช่คนที่ take action ก่อนนะ เขาจะไม่ได้แบบเข้ามาทำความรู้จักคุณแบบโหสนใจจังเลย อยากที่จะพัฒนาความรู้สึกกับคุณไปให้มากกว่านี้นะอะไรเงี้ย เขาจะไม่ได้เป็นแนวนั้นนะคะ ถ้าคุณสนใจ เรามองว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายที่แบบไปหาเขาก่อน คุณจะต้องเป็นฝ่ายที่ชวนคุยก่อนนะคะ เขาถึงจะยอมเปิดใจให้กับคุณ แต่ถ้าสมมติว่าคุณได้ทำความรู้จักกับเขาแล้วอะ คนคนนี้เขาเป็นคนน่ารักนะ คือถึงแม้จะว่าจะเป็นแค่แบบคนคุยกัน เขาก็จะ treat คุณดีมากๆ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถรู้สึกได้อะว่า ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ในระดับที่จะไปเป็นคนคุยกัน อย่างน้อยอะคุณจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบที่ดีกับคุณมากๆ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากๆคนหนึ่งในชีวิตเลยนะคะ แต่อยากให้คุณลองนะในความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าคนคนนี้ถ้าคุณได้คบอะ โชคดีมากๆ เพราะมันไม่ได้โชคดีแค่ว่าแบบเขามีความมั่นคงในเรื่องของฐานะ หรือว่าในเรื่องของเอ่อหน้าที่การงานอย่างเดียวอะ แต่ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบใจถึงพึ่งได้ แล้วเป็นคนที่สามารถที่จะแบบดูแลคนอื่นได้เก่งนะคะ เป็นคนที่เรารู้สึกว่าถ้าได้ไปเป็นคู่ชีวิตอะ มันจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่าที่เป็นอยู่ แล้ว เป็นคนที่แบบ สามารถที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัว สามารถที่จะ ดูแลความรู้สึกคุณได้จริงๆอ่ะ อืม เนี่ยคือสิ่งที่เราสามารถเห็นจากไพ่ใน ในตัวคนคนนี้นะคะ อยากให้ลองนะคนโสด ถ้าสมมติว่าได้เจอเขาแล้วอ่ะ เรารู้สึกว่าคุณควรที่จะ make a move นะคะ คุณควรที่จะแบบเป็นฝ่ายที่เดินเข้าไปหาก่อนเลย ไม่ต้องกลัวไปนะคะ ความกล้าเท่านั้นที่จะทำให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการนะ อยากให้นึกอย่างนี้เอาไว้ อ่า เดี๋ยวเราขอมาดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ gratitude นะคะ ไพ่ใบนี้บอกเราว่าคุณจะรู้สึกขอบคุณมากๆเลยที่จักรวาลส่งคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะคนคนนี้เขาไม่ได้เข้ามาแค่ในแง่ของความรักอย่างเดียวนะ เรามองว่าคนคนนี้เข้ามาช่วยเหลือคุณในหลายๆเรื่องนะคะ เขาจะเป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ย ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ไปอีกขั้นหนึ่ง ด้วยความที่คนคนนี้เขามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูง เป็นคนที่ ทำมาหากินเก่งอ่ะ มันทำให้คุณจะซึมซับสิ่งสิ่งนี้ไป แล้วมันทำให้คุณจะเริ่มมองเห็นแล้วว่า เอ้ย อันนั้นน่ะสามารถเป็นโอกาสในการสร้างเงินได้นะ หรือว่าคุณจะสามารถที่จะไปเรียนรู้ mindset ของเขา ทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้ว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จมี mindset ยังไง มีความคิดยังไง แล้วมันทำให้คุณสามารถปรับปรุงตัวเอง ทำให้คุณเป็นคนที่แบบดีกว่าเดิมได้นะคะ New Love ดูสิไพ่เข้ามา confirm นะคะว่าความรักครั้งใหม่เนี่ยกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆ Express your love นะคะ มันถึงเวลาแล้วนะ ถ้าเราชอบนะคะ ไพ่เนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบสนับสนุนมากๆเลยอะนะ อยากให้คุณเป็นฝ่ายที่จะแบบ take action ก่อน อยากให้คุณเป็นฝ่ายที่แสดงออกให้แบบชัดเจนเลยว่าคุณกำลังสนใจในตัวเขาอยู่ คุณอยากที่จะทำความรู้จักกับเขานะคะ อย่าขี้อายนะ ถ้าขี้อายอะมีคนที่แบบแย่งไปแน่ๆเลยนะคะ คนที่มีแบบโปรไฟล์ดีๆแบบนี้นะ แล้วก็ retreat นะคะ คุณเนี่ยรู้สึกแฮปปี้จริงๆนะ พอได้มาเจอกับคนคนนี้ พอไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกเราบอกว่า เวลาที่คุณได้เจอเขา หรือว่าเวลาที่คุณเนี่ยได้คุยกับคนคนนี้ คุณรู้สึกว่ามันรีแลกซ์มากๆ เขาทำให้คุณแฮปปี้ เขาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าใจของคุณมัน มันสบายใจอะนะคะ มันไม่มีความคิดอะไรที่เป็นลบเลย เวลาที่คุณอยู่กับคนคนนี้นะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสดเนาะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยในตอนนี้เนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีมากๆเลยนะคะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันคือความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์คุณมากๆ ทำให้คุณมีความสุขมากๆ เพราะว่าตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขามีความเสมอต้นเสมอปลายกับคุณ ในวันแรกเขาเคย treat เขาเคยทำอะไรให้กับคุณ ในวันนี้เนี่ยคุณก็ยังได้แบบเดิม แล้วก็มีแต่จะดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณผูกพันกับอีกฝ่ายหนึ่งมากๆอะ ด้วยความที่เขาเสมอต้นเสมอปลายกับคุณ แล้วเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคือคนสำคัญของเขา มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยเริ่มที่จะขาดอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ คุณอยากที่จะมีเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะเริ่มนึกถึงแต่เขานะคะ มันคือจุดเริ่มต้นของความรักนะ เนี่ยคือสิ่งที่เรามองเห็นจากไพ่นะคะ เรารู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยเริ่มที่จะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์แบบคนคุยกันแล้วนะ มันเริ่มที่จะเปลี่ยนไปเป็นความสัมพันธ์แบบคนรักกันโดยที่คุณสองคนไม่รู้ตัวนะ ตัวคนคุยของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม เขาเป็นคนที่มีความรู้เยอะนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับชอบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเลยอะ แล้วก็ชอบทำอะไรใหม่ๆ ชอบที่จะไปแบบค้นคว้านะ เวลาเขาเห็นอะไรเขาก็จะรู้สึกว่าแบบสงสัย แล้วก็ชอบที่จะมีคำถามนะคะ เหมือนเจ้าหนูจำไมอะคนคนนี้นะคะ แล้วก็เขาเป็นคนฉลาดมากๆเลยนะ ฉลาดพูดนะคะ เวลาที่เขาพูดอะ มันทำให้คุณรู้สึกเอ็นดูเขา มันทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนมีเด็กน้อยอะ ถึงแม้ว่าบางทีเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณนะ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าแบบคุณเอ็นดูเขา เอ็นดูในคำพูด แล้วก็รู้สึกว่าแบบเขาดูเป็นคนแบบช่างพูดช่างคุยอะไรแบบเนี้ย แล้วทำให้คุณรู้สึกรีแลกซ์ได้เวลาที่คุยกัน เวลาคุณมีเรื่องอะไรเครียดๆอย่างเงี้ย คุณสามารถที่จะคุยกับคนคนนี้ได้ แล้วเขามักจะให้คำแนะนำดีๆกับคุณอยู่ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเขาจะดูแบบเป็นคนที่มีความเป็นเจ้าหนูจำไมนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนฉลาดมากๆ เขามีความรู้มีประสบการณ์ในชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะ ในเรื่องของการเงินคนคนนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เขารู้ว่าจะทำยังไงที่จะสามารถที่จะแบบมีความมั่งคั่งได้ เขารู้ว่าจะต้องลงทุนยังไง รู้ว่าจะต้องจัดการชีวิตของเขายังไง ซึ่งเรามองว่าคุณเนี่ยได้เรียนรู้ในเรื่องของการเงิน ได้เรียนรู้ในเรื่องของการแบบลงทุนจากคนคนนี้ค่อนข้างเยอะ เพราะคุณสองคนเนี่ยเริ่มที่จะมีความผูกพันกันมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เราบอก มันก็เลยทำให้คุณสองคนเริ่มที่จะมีการแชร์เรื่องราวในชีวิตของกันและกันนะคะ เขาอะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อยู่แล้ว เวลาที่เขามีอะไรที่เขาไปเรียนรู้มาใหม่ๆ เขาก็ชอบที่จะพูดคุยให้คุณได้รับรู้ มันก็เลยทำให้คุณได้ซึมซับสิ่งดีๆนะคะ ที่เขาที่แบบไปเรียนรู้ไปตามดูค้นคว้าอะไรอย่างเงี้ยมา มันก็เลยทำให้การคบกันระหว่างคุณสองคนน่ะ มันเป็นการคบกันแล้วทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คุณตัวของคุณเองอ่ะน่าจะสามารถสังเกตได้นะคะ ว่าตั้งแต่คุยกันมาเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากในชีวิต แล้วการเปลี่ยนแปลงแต่ละอย่างมันทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ productive มากขึ้นนะคะ เป็นคนที่ ทำงานหนักมากขึ้น ขยันมากขึ้น มองอนาคตได้กว้างไกลมากขึ้น มีการแพลนอนาคตมากขึ้น คือแบบเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้มันเหมือนกับยกระดับชีวิตของคุณน่ะ ตั้งแต่คุณได้เจอกับคนคนนี้นะคะ แล้วตัวคนคุยของคุณน่ะ เขาก็รู้สึกเหมือนกันนะ เขารู้สึกว่ากับคุณแล้วอะ เขาได้เหมือนเพื่อนสนิท ได้เพื่อนคู่คิดมา คุณเป็นคนที่มีความตรงก็จริง แต่คุณเป็นคนที่สามารถที่จะให้คำแนะนำกับเขาได้ในวันที่เขาต้องการคำแนะนำ ความตรงของคุณ ความซื่อสัตย์ของคุณเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาอะโชคดีมากๆเลยที่ได้มาเจอกับคุณ มันเหมือนกับคุณสองคนเติมเต็มซึ่งกันและกัน อ่ะใช้คำพูดอย่างนี้ดีกว่า คุณสองคนเติมเต็มซึ่งกันและกัน คนนึงอาจจะมีแบบความ flexible อีกคนนึงอาจจะมีความแบบแข็งมากจนเกินไปอะไรเงี้ย พอได้มาอยู่ด้วยกัน พอได้มาแบบ เอ่อ คุยกันน่ะ มันทำให้คุณสองคนมีความพอดีมากขึ้นนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็เหมือนกับรู้สึกว่าชีวิตของเราอ่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะ ตัวคนคุยของคุณ เขามองอนาคตในความสัมพันธ์ตรงนี้ไปไกลแล้วนะ เขามองแล้วนะคะว่าเขาอะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเร็วๆนี้นะ ในฐานะของการเป็นแฟนนะคะ เขาอยากที่จะมีการคุยในเรื่องของอนาคตกับคุณนะ ไม่แน่อีกไม่นานนะเรามองว่ามันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานะนะคะ จะมีการที่แบบเราคุยกันแบบเปิดอกเลยอะว่าเราพร้อมแล้วอะเราเราคิดว่าเราสองคนน่าจะพร้อมกันแล้วในการที่จะแบบเปลี่ยนสถานะจากคนคุยไปเป็นแฟน เพราะทุกวันเนี้ยทุกอย่างมันใช่มากๆแล้ว ได้เรียนรู้กันมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วทุกอย่างมันมันลงตัวมากๆอะมันไม่มีคำถามเลยว่าเราจะรอ เราจะใช้เวลาในการศึกษากันในฐานะคนคุยไปเพื่ออะไร เพราะทุกอย่างมันมันโอเคในการที่จะไปต่อในฐานะคนรักกันแล้วนะคะ อีกไม่นานนะ น่าจะได้ได้ฟังข่าวดีจากคนที่มีคนคุยนะคะะเดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมแล้วกันว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะที่เราได้ Confidence ดูสิ ต่างฝ่ายต่างก็มีความมั่นใจมากๆเลยในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้จะสามารถไปได้ไกล แล้วก็มั่นใจอะว่าเราสองคนควรที่จะเปลี่ยนสถานะไปเป็นคนรักกันได้แล้ว Keep an open mind นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้มันทำให้คุณแบบเปลี่ยนโลกจริงๆนะ ทำให้โลกของคุณมันกว้างไกลมากขึ้น ตอนแรกอะตัวของคุณบางคนนะคะ คุณอาจจะไม่เคยใส่ใจในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของการแบบเล่นหุ้น หรือว่าบางคนไม่เคยสนใจเลยอะในเรื่องของการวางแผนการเงินสำหรับการเอ่ retire ใช่ไหม คือคุณแบบไม่เคยสนใจในเรื่องนี้เลย แต่ว่าพอได้มาเจอกับคนคุย เขาอะทำให้คุณเริ่มที่จะสนใจในเรื่องพวกเนี้ย สนใจว่าจะทำยังไงให้ชีวิตของเรามันดีขึ้น ทำยังไงให้เรามีความมั่นคงมากขึ้น ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตั้งแต่ได้เจอกับคนคนนี้ เขาทำให้เราได้ไปเจอกับโลกอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ Playfulness นะคะ ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แฮปปี้มากๆเลยนะ ทั้งคุณแล้วก็คนคุยต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณกลายเป็นเด็กน้อยอะ คุณสามารถที่จะแสดงด้านง้องแง้งอะไรอย่างเงี้ยออกมาให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เห็นโดยที่คุณไม่กลัวเลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะรู้สึกลำบากใจที่จะได้เห็นหรือว่ารู้สึกแบบไม่ชอบ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็สามารถเป็นตัวเองได้แบบเต็มที่มากๆเลยนะคะ Engagement โห ไพ่เข้ามา confirm อีกใบหนึ่งแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันกำลังจะได้ถูกยกระดับไป เป็นแฟนกันเร็วๆนี้จริงๆเลยอะนะคะไพ่เข้ามา confirm อีกใบแล้ว Oh my god นะคะ เราแบบตื่นเต้นมากๆเลยอะอยากที่จะรู้จริงๆนะคะว่า มันจะเกิดขึ้นแบบเมื่อไหร่นะ คือเรารู้สึกว่าในเร็วๆนี้นะ อีกประมาณแบบเดือนสองเดือนน่ะเนี่ยจากไพ่นะคะ แต่อยากรู้จริงๆนะว่ามันจะเกิดขึ้นแบบมีเร็วกว่านี้ไหมแบบพรุ่งนี้หรือว่าอาทิตย์หน้านะคะ อย่าลืมมารีวิวกันนะ ถ้าสมมติว่าแบบได้เลื่อนระดับความสัมพันธ์กันแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กัน สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในตอนนี้นะคะ เป็นไปได้ด้วยดีมากๆเลย เรารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยิ่งคุณคบกัน คุณยิ่งรู้สึกว่าคนรักของคุณน่ะคือคนที่ใช่ คนรักของคุณคือคนที่คุณอยากที่จะเดินไปด้วยกันจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตอะ เพราะว่าเขาเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณ เขาเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้น แล้วตั้งแต่ได้คบกับคนคนนี้คุณรู้สึกอุ่นใจมาตลอดเลย มันไม่เคยมีวันไหนที่คนรักของคุณทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวง หรือว่าทำให้คุณรู้สึกกลัวอนาคตที่จะมาถึงนะคะ คนรักของคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่หวือหวาอะไรนะ แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความเสมอต้นเสมอปลายมากๆ ในวันแรกที่รู้จักกันนะคะ เขาเคยทำอะไรให้กับคุณ เขาเคย treat คุณยังไง ทุกวันนี้เขายังมีความเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย มีแต่จะ treat คุณดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็คนคนนี้ทำให้คุณมองเห็นภาพในอนาคตแบบชัดเจนมากขึ้นนะ เรามองว่าด้วยความที่ตัวคนรักของคุณเขามีความเป็นผู้นำสูงนะคะ มันเลยทำให้ มันเป็นธรรมชาติมากๆเลยอะที่คุณจะเห็นอนาคตร่วมกันกับคนคนนี้ เพราะเขาจะมีการพูดกับคุณอยู่ตลอดเวลาว่าเขาอะอยากที่จะทำอะไรร่วมกันกับคุณในอนาคต บางคนอาจจะมีการพูดกันว่าเนี่ยนะอยากที่จะสร้างบ้านตรงเนี้ยกับคุณนะ อยากที่จะไปนี่กับคุณ อยากที่จะไปโน่นกับคุณ อยากที่จะซื้อที่ดินตรงเนี้ยแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่คุณมาอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างในชีวิตของเขาอะมันมีคุณรวมอยู่ในนั้นตลอดเลยนะคะ มันเลยทำให้คุณยิ่งรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันคือความสัมพันธ์ที่จะเป็นแบบ lifelong อะ คือจะเป็นความสัมพันธ์สุดท้ายในชีวิตของคุณ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณสามารถอยู่ได้แบบยาวๆมากๆนะคะ มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบใจฟูมากๆเลยเวลาที่คุณได้อยู่กับคนรัก เพราะว่าคนคนนี้ไม่ได้เป็นแค่คนรักอย่างเดียวให้กับคุณนะ เขายังสามารถเป็นเพื่อนสนิท เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับคุณได้ ในเวลาที่คุณรู้สึกดาวน์ในเวลาที่คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเอง คนคนนี้เขาจะคอย พุชคุณ จะคอยแบบให้กำลังใจคุณ ทำให้คุณมีความกล้าในการที่จะตัดสินใจ มีความกล้าในการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คือคนรักของคุณน่ะเป็นทุกอย่างให้กับคุณแล้ว เขารักคุณมากๆเลย แล้วเขามีคุณอยู่ในทุกๆอย่างของชีวิตของเขานะคะ คนรักของคุณนะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุลมได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็กุม หรือว่าจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกัน แล้วก็มังกร ในเร็วๆนี้นะคะ เรามองว่าคุณสองคนกำลังจะมีการเปิดใจคุยกันถึงเรื่องอนาคตมากขึ้นกว่าเดิมนะ มันเหมือนกับบางทีอย่างเงี้ย คุณอาจจะแค่นั่งดูทีวีด้วยกัน แล้วอยู่ๆคนรักของคุณเขาหันมาเขาถามคุณบอกว่า คุณเนี่ยมองอนาคตอีกห้าปียังไงหรอ คืออยู่ไม่อยู่เขาก็จะแบบมีความจริงจังในเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วมันทำให้คุณสองคนได้มีการเปิดใจคุยกันว่าเราอะอยากที่จะทำอะไรต่อไป เรามีแผนอะไรในอนาคต ซึ่งแล้วมีจุดไหนล่ะที่เราสองคนจะสามารถที่จะแบบอยู่ร่วมกันได้ สามารถที่จะสร้างไปด้วยกันได้ คือมันจะมีการคุยกันนะ แล้วการคุยกันครั้งเนี้ยมันจะทำให้คุณรู้สึกเลยอะว่าความรักตรงเนี้ยมัน มัน มันคือโอกาส ยิ่งคบกัน ยิ่งอยู่ด้วยกันน่ะ มันยิ่งทำให้ชีวิตดีขึ้น ยิ่งสร้างไปด้วยกัน ยิ่งมีแต่แบบความมั่นคงมากขึ้น มีความมั่นคงมั่งคั่ง ดูสิคะ เป็นไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นมา แล้วก็เป็น King of Pentacles คือยิ่งคบกันชีวิตยิ่งดีขึ้น ยิ่งมีความมั่งคั่ง ยิ่งมีความร่ำรวยมากขึ้นนะคะ เนี่ย มัน มันดีมากเลยอะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะ เนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นจากไพ่นะคะ คุณสองคนเนี่ยสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วมันจะเน้นหนักว่าการคุยกันระหว่างคุณสองคนเนี่ยเหมือนกับคุยกันเรื่องสร้างอนาคต เรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวในช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ เราได้เป็นไพ่ Wisdom คุณทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนฉลาดมากๆเลยนะ พอมาอยู่ด้วยกันมันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้เจอกับคนที่มันศีลเสมอกัน ได้เจอกับคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่มันคล้ายๆกัน มันเลยทำให้เราสองคนเนี่ยสามารถที่จะมีความสุขได้นะคะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรที่เราจะต้องแบบทะเลาะกัน หรือว่ามีอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบ โห ทำยังไงดีล่ะ เพราะว่าเรามองต่างกันอะไรอย่างเงี้ย คือคุณไม่ได้มีโมเมนต์แบบนั้นเลย คุณได้เจอกับคนที่เขาต้องการในสิ่งที่มันคล้ายๆกันในชีวิตของคุณ มีความแบบทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จ มีความทะเยอทะยานที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น คือคุณสองคนเป็นคนคล้ายๆกันนะคะ Healing Family Issues แล้วก็ Worth Waiting for ในอดีตนะคะ ตัวของคุณเองก็เคยเจอความรักที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จมาเนาะ บางคนเนี่ยไปเจอกับความรักที่คบกันต่อให้รักกันมากแค่ไหน แต่มันก็ไม่มีอนาคตร่วมกัน มันไปเจอแบบนั้นซะเยอะเลยอะ แล้วพอได้มาเจอกับคนคนนี้ ได้มาเจอกับคนรักในปัจจุบันของคุณ มันทำให้คุณรู้เลยว่าคนเราอะมันต้อง มันต้องเป็นคนที่ใช่จริงๆนะคะ แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างมันลงล็อกมากๆเลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะ มันต้องเป็นคนที่มันใช่อะ ทุกๆอย่างมันจะดูแบบถูกต้องไปหมด ทุกๆอย่างมันจะดูแบบง่ายไปหมดเลยนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย Chemistry คุณและคนรักเนี่ยมีเคมีที่มันตรงกันมากๆเลยนะคะ มันเลยทำให้คุณเข้ากันได้ดี แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับอยู่ในโลกใบเดียวกันน่ะ ไม่ว่าเราจะพูดเราจะคุยอะไรกัน แล้วก็เข้าใจกันไปซะทุกเรื่องเลยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่เนาะ การพยากรณ์นะคะ เอ่อ ไม่มีอะไรที่มันจะถูกต้องแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดเนี่ยก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ทุกคนฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ฟังแบบสนุกสนุก ฟังแบบ entertain กันดีกว่านะคะ ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ